นั่นมันวิชาอะไรนะ ฮะไม่รู้แล้วโว้ย
คิดจะหนีอย่างนั้นเหรอ
สาปแช่งกระสือ
เฮ้ เจ้ามนุษย์ แกมาทำอะไรตรงเนี้ย
ไอ้เจ้ากระสือตัวนี้อีกแล้วเหรอ แกคิดจะละลานหมู่บ้านนี้ไปนานแค่ไหนกันน่ะ รู้ไหมชาวบ้านเขาเดือดร้อน แกเอาแต่ไปกินไก่กินหมูของชาวบ้าน เขากลัวไปหมดแล้วเนี่ย
แกกล้าดียังไงที่จะมาสั่งสอนฉันน่ะ
ไม่ไปงั้นเหรอ ได้ งั้นฉันจะสาปแช่งแก ขอให้แกไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดอีกเลย ให้ผีกระสือ
แกจะสาปแช่งฉันอย่างนั้นเหรอ
ขอให้แกไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด กลายเป็นสัมภเวสีทุกชาติไป
ไม่ ฉันขอโทษ ฉันไปแล้ว
<laughs> เพ่นแนบไปเลยละสิไอ้เจ้ากระสือ
ใช้ดาบพิฆาตอสูร
เฮ้ บ้านหลังนี้มีคนอยู่ไหมจ๊ะ
อยู่สิ
เฮ้ ไอ้เจ้ามนุษย์ ฉันจะกินแก
ฉันไม่ให้แกกินง่ายๆหรอก ปราณอัสนีกระบวนท่าที่หนึ่ง
นั่นมันวิชาอะไรนะ ฮะไม่รู้แล้วโว้ย
คิดจะหนีอย่างนั้นเหรอ
เรียกก๊อตซิล่ามาช่วย
เมื่อค่ำแบบนี้เป็นเวลาของฉันแล้ว
เฮ้ยสวยละโดนกระสือไล่ตามมาไม่น่ากลับบ้านค่ำเลยจะให้ใครช่วยดีเนี่ย อ๋อ godzilla godzilla ช่วยฉันด้วย godzilla godzilla จัดการกระสืออีบุญเลย
มันตัวอะไรอะ godzilla
โอ้โห ขอบคุณมากเลย godzilla
แอบในตู้เสื้อผ้า
เสียงหมาหอนแบบนี้ กระสือต้องมาอีกแน่เลย หลบที่ไหนดี คิดออกแล้ว หลบในตู้ยังไงล่ะ มันจะมาแล้ว เยอะจังเลย เวลาฉันตื่นเต้น ฉันปวดตดตลอดเลย เอาไงดีเนี่ย ถ้าฉันตดอยู่ในตู้เสื้อผ้า ฉันคงจะขาดใจตายแน่
จ๊ะเอ๋ตัวเอง คนอยู่ไหนเนี่ย
เห็นทีต้องเอาออกสักหน่อยแล้ว
อยู่ในนี้หรือเปล่านะ เอ๊ะ เหม็นอะไรเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว เอาออกหมดเลยก็แล้วกัน
โอ้ยฉันไม่อยู่แล้วโว้ย
โร่งตูดดีใช่ไหม ป่านนี้กระสือไปแล้วมั้ง เสียงหมาหอนหายไปแล้ว กระสือกลับไปแล้วนี่ ชัยโย ฉันรอด จากกระสืออีบุญอีกแล้ว
ปลอมตัวเป็นผี
ต้องรีบแต่งหน้าแล้วกระสืออีบุญจะมาแล้ว ต้องแกล้งเป็นผีเพื่อที่จะไม่ให้มันรู้ว่าเราเป็นคน ปีตาหลอก
บ้านหลังนี้แหละมีคนอยู่ฉันได้กลิ่น
ว่ายังไงกระสืออีบุญ
อ้าวเจ้าผีทำไมแกมาอยู่ในบ้านคนละเนี่ย
ฉันเป็นผีเฝ้าบ้านหลังนี้แหละ ไม่มีใครเขาอยู่แล้วเจ้าของบ้าน ไปท่องเที่ยวกันหมดแล้วไม่มีคนอยู่ให้กินหรอก
บ้านนี้เขาไปต่างจังหวัดหรอกเหรอ งั้นฉันไปล่ะ
bye bye นะกระสืออีบุญ ฉันคุยกับกระสือแล้วเนี่ย ตกใจหมดเลยเฮ้ยรอดไปที